แล้วก็ยังเราหลักเขาเนาะ เราหลักเขาเอาใจใส่เขาเนี่ย เขาเหมือนคน คล้ายๆก็ไหวมากใครๆไม่ใช่คนก็อ่อนไหวมาก
ค่ะ
ถ้าเราคลุกคลีอยู่กับเขาอะไรเงี้ย แล้วมันก็เรามาเที่ยวตอนเช้าๆเรามาเที่ยวคุยมาหาว่านั้นนะ
ครับ
เหมือนอย่างก็เขาว่า มันได้มีเพื่อนคุยเนี่ยประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วบางทีเราไปดูไอ้
ค่ะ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 
โทรทัศน์มั่งอะไรมั่งไอ้ที่ก็เปิดเพลงให้ฟังมั่งอะไรมั่งเนี่ยเขาก็คงจะคล้ายๆคนเนาะ
<laughs> ชาวสวนอารมณ์ดีด้วยไง
ลุงอุ๋ยนี่ก็ เช้าลุงอุ๋ยก็เข้ามาสวนทุกเช้า
ค่ะเพราะเรามาดูตัวไหนที่เป็นแผลมันอาจจะยืมเนอะตอนเช้าถ้าเราสังเกตดูถ้าตัวไหนเป็นแผลเป็นโรคอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
มันจะเห็นตอนเช้า
ค่ะ
ครับ
ถ้าตอนกลางวันเราจะแห้งแล้วเราก็ไม่ค่อยเห็น
ค่ะค่ะ
ค่ะเนี่ยก็โดยมากจะมาตอนเช้าๆก่อนข่าวมาทดลอง
อ้าว
แต่ถึงค่อยกลับไปกินข้าวกินยาเนี่ย
ต้องหลักเขาทำต้นไม้ต้องหลักเขา
ค่ะ
บางทีผมรู้สึกว่า ชาวสวนเนี่ยแปลกแยกกับต้นไม้คือเขามองเหมือนเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งถึงเวลาก็ให้อาหารถึงเวลาก็อย่างนั้นน่ะแต่ผมว่ามันไม่พอไม่รู้ว่าเราต้องใกล้ชิดเขาขนาดไหน
ต้องใกล้ชิดมากเลยค่อนข้างสิมากมันยังก็ มันหลักนะมันบอกไม่ถูกอ่ะ พอเช้าขึ้นมาเราไม่เข้าไม่ได้ครับขนาดป่วยแต่ก่อนผมป่วย
อ่า คิดถึงอ่ะ ค่ะ
ผมยังต้องพยายาม ขี่รถไม่ไหวก็เดินไม่ไหวก็ต้องขี่รถเดิน หมอจะส่งตัวผมไประยองนะ
ค่ะ
ประมาณ ปลายพฤศจิกาจะเข้าธันวานะพอดีทุเรียนกำลังจะออกไม่ออกดอกจะออกไม่ดอก ผมยังผัดหมอเลย
<laughs> อย่าพึ่งนะหมออย่าพึ่งนะ
บอกว่าจะฝึกส่งตัวผมไปเลยผมบอกว่าเนี่ยผู้เรียนผมกำลังจะออกดอกไม่ออกดอกได้ให้ออกดอกก่อนแล้วค่อยว่าอีกเรื่อง หมอจะส่งตัวไปพานิวที่ระยองอ่ะ
ค่ะค่ะ
ทั้งที่มันปวดมันเจ็บนะว่าทำไงก็ได้ให้ยากินให้แกระงับไปก่อน
ค่ะ
หมอก็บอกว่าถ้าพร้อมแล้วก็มาแล้วกันจนกระทั่งมาอยู่ได้ถึงปลายมีนาเราลงไปในคลองที่เราติดเชื้อ
ค่ะ
ทีนี้ก็จับไข้
อ้าว
ทีนี้พัดไม่ได้แล้ว
<laughs> อันนั้นคือจำเป็นแล้ว
<laughs> ทีนี้ก็ทุเรียนก็ไก่ตัดแล้วเนาะ
แต่ว่ามันเลยช่วงนั้นมาแล้วเนาะอุ้ยเนาะจะตัดอยู่แล้ว
มันเลยชวนที่เราจะนั่นแหละครับอาจารย์นะ จะตัดจะได้ก็โอเค
ค่ะ
เนี่ยก็เลยโอเคก็เลยได้รักษาตั้งแต่บัดนั้นกระทั่งบัดเนี้ยโอ้โหต้อง
ค่ะ
4-5 ปีอ่ะ
โอ
โอ้โห
้
พูดถึงเนี่ยสมมติเราจะทำสวนให้ประสบความสำเร็จจริงเนี่ยลุงอุ๋ยว่าเราต้องใส่ใจมันเยอะมากไหมทุเรียนอ่ะ
ถ้าฉันนะ
ครับ
ค่ะ
ก็เอาตั้ง60ก็พอ ให้ต้นไม้ตั้ง 60%
60% ค่ะ
ค่ะ 60% ถ้าฟันธงมาไปแล้วมันเครียดมันตึงอ่ะ
กดดันเนาะ
ความกดดันมันยังก็ วันนี้มีคนมาหานะเขามันหลวงหมดนะ
ครับ
โอ้โห จากพันกว่าลูกเหลือ200ลูกอ่ะ
ครับ
ไอชุดไอกระป๋องนมมันนะ
โอ้200 ลูก
เหลือ200ลูกเขาโอ้มันหลวงหมด แกก็มาเล่าให้ฟังว่ามันแก่อะไรไม่ได้แล้วอ่ะ ถ้าไอ้รุ่นเด็กยังพอรักษาไว้ได้หมายถึงไอ้รุ่นไข่ไก่รุ่นมะปรางเนี่ย
ค่ะ
แต่ถ้าไอ้รุ่นนั้นมันหลวงไปเร็วมันก็ว่าต้องตัดเชือกก็ไม่ข้ามเขาโยงแล้วนะ ลูกเขาเนี่ย ก็หมดหลวงต้องตัดเชือกก็ตัดไม้ข้ามออก เขาเอาไว้ไม่ได้อายเขาอีกไม่ต้องไปอายเขาเราทำกิน ไม่ต้องไปอายเขาหรอก
ค่ะค่ะ
อายทำกินไม่ต้องแล้ว
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องอายภูมิใจเลยแกทำได้ไหมฉันเปล่าวะ
อ่า
ทำรุ่นตัวยังทำได้เลย
<laughs>
แล้วพอเราแก้ไขไม่ได้แล้วก็ต้องทำใจเตรียมตัว
ทำใจแล้วก็สะสมมาบูมต้นให้ดีขึ้นมา
ค่ะ
อย่าให้เขาขาดแต่เดี๋ยวปีหน้าหวานไหมสิงหาเราหวานไหม ไปเอาสิงหาดีกว่า เนี่ยพออยู่แบบนี้แล้วเราก็ไม่อยากไปไหนอาจารย์
โอ้ถ้าเป็นหนูหนูก็ไม่อยากไปเลย <laughs> น้องอุ๋ยเนาะ
ถ้าว่าก็
รู้ว่าต้องมีความสุขแน่ๆเลยถ้าหนู
เพราะมันหาไม่ได้อ่ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นแบบนี้เนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวก็จะทำนี่ทำนั่นทำนู่น
เอา เนาะ